โอ้โห โอ้โห โอกาสของสาวไทยของเรามาถึงแล้วครับ แต่เราจะสามารถทำได้ไหม สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Nations League คู่สำคัญที่ส่งผลต่อการอยู่รอดของทีมสาวไทยโดยตรงครับ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในศึก Nations League มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับ โดยมี สอง คู่สำคัญที่จะเป็นตัวชี้ชะตา คู่แรกคือการพบกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับแคนาดา ซึ่งคู่แรกนี้ก็ถือว่ามีผลกับทางฝั่งไทยเหมือนกัน เพราะถ้าหากแคนาดาสามารถเอาตัวรอดได้สักหนึ่งแต้ม จากการเจอสหรัฐก็คือแพ้ สองต่อ สาม เซต พวกเขาก็จะรอดพ้นจากการตกชั้นทันที ซึ่งการแข่งขันก็ดุเดือดและสูสีกันทุกเซตครับ แคนาดาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะพ่ายไปในเซตแรก ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบหก แต่ก็กลับมาเอาชนะได้ใน สอง เซตถัดมา ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ทำให้พวกเขานำ สอง ต่อ หนึ่ง เซต และการันตีการรอดตกชั้นทันที ถึงแม้ว่าใน สอง เซตสุดท้าย สหรัฐอเมริกาจะกลับมาโชว์ฟอร์มแกร่ง พลิกกลับมาชนะไปได้ สอง ต่อ สาม เซต ด้วยคะแนน สิบเก้า ต่อ สิบเจ็ด ในเซตตัดสิน แต่ผลลัพธ์นี้ก็ทำให้แคนาดารอดพ้นจากการตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ขณะเดียวกันอีกคู่ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการพบกันระหว่างฝรั่งเศสกับเกาหลีใต้ ซึ่งก่อนแข่งหลายคนมองว่าฝรั่งเศสอาจจะออมมือให้หรือเปล่า เพราะโค้ชเซซาร์ เออร์นันเดส เป็นโค้ชเก่าของเกาหลีใต้ แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรครับ โค้ชเซซาร์สั่งลูกทีมทุบกระจาย ฝรั่งเศสที่พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ภายใต้การคุมทีมของเขา โชว์ฟอร์มโหด ไล่ถล่มเกาหลีใต้ไปอย่างขาดลอย สามต่อ ศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด จากผลของทั้งสองคู่ทำให้สถานการณ์การลุ้นหนีตกชั้น ชัดเจนขึ้นมาทันทีครับ โดยเหลือเพียงแค่ สอง ทีมเท่านั้นที่ต้องมาวัดกันในนัดสุดท้าย นั่นก็คือทีมชาติไทยของเราและทีมชาติเกาหลีใต้นั่นเองครับ แล้วแล้วสถานการณ์ของทีมชาติไทยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในลักษณะที่ทีมชาติไทยเราสามารถกำหนดชะตาตัวเองได้แล้วครับ เงื่อนไขในตอนนี้นะครับ หลังจากที่แคนาดาพ่ายแพ้ให้กับสหรัฐ สองต่อ สาม และเกาหลีพ่ายแพ้ให้กับฝรั่งเศส ศูนย์ต่อ สาม ตอนนี้สถานการณ์ของทีมชาติไทยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือในเกมคืนนี้ที่เราจะเจอกับแคนาดา ทีมชาติไทยต้องการเพียงแค่ สอง เซตเท่านั้นครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เราจะชนะหรือเราจะแพ้ เราต้องการ สอง เซต ถ้าทีมชาติไทยได้จากแคนาดา สอง เซต ต่อให้เราแพ้ สองต่อ สาม เราก็จะรอดตกชั้นทันที นี่คือเงื่อนไขที่มันโอเคที่สุดสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้แล้วครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันวัดอยู่ที่ทีมชาติไทยของเรา เราทำตามเป้าหมายของเราได้ คือการเก็บ 2 เซตเราก็รอด มันเป็นเหมือนดาบสองคมครับ ด้านหนึ่งคือความได้เปรียบ เราได้พักมามากกว่า ในขณะที่แคนาดาเพิ่งผ่านเกมหนัก ห้า เซตกับสหรัฐมาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกเขาอาจจะล้าและไม่ส่งผู้เล่นตัวหลักลงเต็มที่ แต่ในอีกด้านหนึ่งคือความกดดันมหาศาลที่อยู่บนบ่าของสาวไทยเราครับ เราต้องดึง passion และความกระหายออกมาให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้ไม่เกิดความกังวลเป็นดีที่สุด เชื่อว่าถ้าเรางัด passion ตรงนี้ออกมาได้ เรามีโอกาสที่จะผ่านได้ครับ แม้จะยากมาก แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป วันนี้ขอให้สาวไทย top form นะครับ แฟน ๆ ทุกคนส่งแรงเชียร์แรงใจกันอย่างเป็นที่ คืนนี้ตีสามด่วนแน่นอน สวัสดีครับ